คำถามมาครับทำไมแมนยูไม่เล่น 4-4-2 ก็ได้หรือว่า 3-5-2 ก็ได้หรือว่า 4-1-3-2 ก็ได้ทำไมเล่น 4-2-3-1 เขาไม่เห็นด้วยกับการเล่น 4-2-3-1 เอกมองว่าไงเรื่องนี้
คือ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็ยังงงอยู่ว่าสรุปแล้วโซชาเนี่ยจะใช้แผน 4-2-3-1 เป็นแผนหลักแผนเดียวเลยใช่ไหมกับแทบจะทุกสถานการณ์เลยนะครับเพราะว่า
อืม อืม
โอเคหลักใช้แผนนี้ไม่ผิดหรอกครับเพียงแต่ว่า เขาอาจจะเห็นปัญหาว่าอ่ะแดนกลางมันยังไม่พร้อมที่จะใช้มิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวเพราะว่ามันยังไม่มีแบบ ระดับคนที่เอาอยู่จริงๆเลยต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับคู่2คนแต่ว่า อันนี้ไม่ผิดนะครับแต่ว่าในสถานการณ์อย่างสมมติทีมตกเป็นรองก่อนหรือว่าทีมที่ ในเกมที่ไปเจอคู่แข่งที่ว่ากันตามตรงก็คือชื่อชั้นเป็นรองเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับ2คนทุกเกมเลยแบบนี้จริงๆหรืออะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าสมมติว่าเจอคู่แข่งที่เหนือกว่าอย่างเป็นหรือว่าเป็นทีมใหญ่ที่ อ่ะเกมนี้น่าจะต้องเน้นความรัดกุมอันนี้ไม่แปลกครับแต่ว่าอย่างไปเยือนวูฟแฮมตันซึ่งวูฟแฮมตันก็เล่นดีแหละแต่ว่าก่อนเกมเนี่ยคุณต้องวางแผนไปแบบ คือมันต้อง play safe ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยคือ
อืม
หลายๆเกมก็อาจจะปรับแบบว่าอ่ะตัวเดียวดีกว่าไหมเพื่อที่จะไปเพิ่มโควต้าหนึ่งโควต้าในตำแหน่งผู้เล่นเกมรุกคือคุณอาจจะใส่กลางรับหนึ่งคนแล้วก็ใส่พอป๊อกบาลงไปแล้วก็ใส่หน้าซ้ายเป็นตัวที่เล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติมากกว่าจะขยับพอป๊อกบาไปเล่นเป็นหน้าซ้ายอะไรเงี้ยคือแท็กติกมันสามารถปรับได้ตลอดอะไรเงี้ยคือแต่โซชาก็ยังใช้แผนนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปเกมโดนนำไปก่อนขึ้นนำแล้วหรือว่าอะไรก็ตามแต่
อืม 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 อืม
หรือว่าจะเหลือ10คนก็มิดฟิลด์ตัวรับก็ยังเป็น2คนอยู่ก็ไม่มีแผนให้ปรับอย่างซีซั่นก่อนๆหน้านี้ที่2ฤดูกาลก่อนหน้านี้บางที่เจอเกมใหญ่อ่ะเขายังมีปรับเป็นหลัง3บ้างอะไรเงี้ยก็ยังพอมีเห็นแต่พอมาเจอแผนนี้แล้วมีบางช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่มันเล่นดีเนี่ยแล้วก็ยึดแผนนี้ยาวเลยซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่า
อืม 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 อืม
ทีมที่ประสบความสำเร็จในหลายๆทีมถ้าสังเกตเห็นเนี่ยเขาค่อนข้างมีความยืดหยุ่นในการแผนการเล่นในแต่ละเกมมากๆพอสมควร
อืม อืม
อืม
อืม โดยส่วนตัวผม มองว่า 4-4-2 เนี่ยน่าจะตัดไปเลยในฟุตบอลสมัยใหม่มันแทบจะไม่ค่อยเห็นใครเล่น
อืม
4-4-2 แล้วส่วน 3-5-2 อ่ะ
ครับ
3-5-2 เองถ้ามองลึกๆเองเชลซีแมนซิตี้เองก็กึ่งๆ 3-5-2 เป็น 3-4-3
อืม
เพราะฟุตบอลมันเปลี่ยนไปเป็น 3-4-3 จะมอง 3-5-2 ก็ได้แค่ดันตัวมิดฟิลด์ตัวรุก ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น 3-4-3 แล้วซึ่งระบบนี้มันจะเป็นระบบที่ถูกใช้ในแพร่หลายมากขึ้นคือฟุตบอลเนี่ยบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นเทรนด์อ่ะเหมือนดนตรีน่ะร็อกฮิปฮอปอะไรเงี้ยฟุตบอลจาก
อืมอืม
4-4-2 ตอนนี้มันเป็น 4-2-3-1 4-1-3-2 4-2-3-1 อยู่สักระยะหนึ่งแล้ว 4-2-3-1 เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็น 3-4-3 ในอนาคตผมมองแบบนั้นนะเพราะว่า 3-4-3 มันยืดหยุ่นมากมันยืดหยุ่นมากๆเกมรับ
อืม แล้วมันดี
มี5ตัว
ทั้งรับทั้งรุก
ใช่เกมรุกคุณก็มีตัวที่ไปแต่มันต้องใช้เวลาแต่เทรนด์ฟุตบอลน่ะอนาคตอะผมว่ามันเคลื่อนไปหา 3-4-3 ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
คิดว่าแบบนั้นแต่ 4-2-3-1 เองก็ยังคงใช้ได้ผลแต่ว่าถามว่าทำไม แมนยูไม่เปลี่ยนระบบหนึ่งเลยคือโซชาเองไม่เก่งแท็กติกผมมองแบบนี้ โซชาไม่เก่งพอที่จะวางแท็กติกให้ลูกทีมได้หลากหลายเพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้ศึกษาศาสตร์ฟุตบอลไม่ใช่กุนซือที่ศึกษาศาสตร์ฟุตบอลแบบเหมือนขงเบ้งฟุตบอลน่ะ
อืม
ประมาณนั้นน่ะไม่เหมือนเจอร์เก้นคล็อปไม่เหมือนโทมัสทูเคิลเขาเป็นกุนซือมาก็จริงแต่ว่าผมว่าเขาศึกษาน้อยน้อยไปหน่อย เรื่องนี้ต้องให้เวลาโซชาซึ่งแฟนแมนยูอาจจะไม่ชอบว่าโอ้พี่ต้องรอนานนานจริงๆนานมากกว่าโซชา จะเก่งแท็กติกโซชาไม่ได้เก่งแท็กติกเท่ามูรินโญ่เลยนะเพียงแค่ทำยูไนเต็ดแล้วสนุกกว่ามูรินโญ่แค่นี้แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องแท็กติกอะโซชาเก่งกว่า
อืม อืม
โซชามูรินโญ่เก่งกว่า แล้วก็คนอื่นๆก็เก่งกว่าฟานกาลก็เก่งแท็กติกกว่าแต่มันทำแมนยูไม่สนุกแค่นี้เอง โซชาต้องเพิ่มเติมคือเรื่องของความเจนจัดในแท็กติกเมื่อวางระบบอื่นๆให้ลูกทีมเล่นแล้วคุณต้องบอกลูกทีมได้ว่าเมื่อระบบนี้เล่นแล้วเนี่ยผู้เล่นคนนี้ต้องเคลื่อนอย่างไรเมื่อได้บอลเมื่อไม่ได้บอลต้องเคลื่อนอย่างไรซึ่งโซชาทำไม่ได้ณเวลานี้
อืม
นี่เป็นเหตุผลที่ผมมองว่าโซชาเลยไม่เล่นแผนอื่นนอกจาก
อืม
4-2-3-1 ซึ่งเขาเองรู้จากแผนนี้เท่านั้นดีพอเท่านั้น
อืมแล้วส่วนเหตุผลที่ไม่เล่น3-4-3เหมือนแบบเหมือนเชลซีหรือทีมอื่นผมมองว่าด้วยความที่คุณสมบัติของผู้เล่นในทีมชุดนี้อาจจะไม่เหมาะด้วยเพราะหลายๆคนมันอาจจะแบบ
โซชาเอง เฮ้ยได้ ได้ได้เชื่อพี่ได้
จริงเหรอ ผมว่าวิงแบ็คขวานี่ยัง
ได้
<laughs> ค่อนข้างมีเกมรับมาหายห่วงแต่ว่าถ้าสมมติเราไปเทียบกับเชลซีที่มีลีสเจมที่มี
วิงแบ็คขวา วิงแบ็คขวา
เซซ่าบริสเกตาผมว่ายังเป็นรองอยู่นะ
อ่ะ ลองนึกเอาวันบิซาก้ายืนเซนเตอร์เอาแม็กควายยืนเซนเตอร์เอาวารานยืนเซนเตอร์วิงแบ็คซ้ายเป็นชอวิงแบ็คขวาหาตัวอื่น วิงแบ็คขวาอาจจะเอาดาโลหรือว่าอาจจะเอาใครก็ได้ที่คุณอาจจะตัดแต่งพันธุกรรมตัวอื่นก็ได้เอาทางด้านของ แม็กทอมหรือเอาใครก็ได้ไปยืนวิงแบ็คขวาเพราะว่าต้องการผู้เล่นที่วิ่งขึ้นแล้วเล่นบอลกับเท้าได้แต่วานบิดอะไม่ได้ คุณอย่ามองว่าวานบิดมันเป็นขวาอย่างเดียวนะมันหุบมายืนเซนเตอร์ตัวขวาได้นะ ในลักษณะที่ริกเจมเคยหุบมาเล่นอะไม่อีกแล้วไม่ มันหุบเข้ามาเล่นได้นะมันหุบเข้ามาเล่นได้นะแล้วตัวอื่นมันก็สามารถจะยืดหยุ่นได้อย่ามอง
อืม
shape เดียวอย่ามองว่า ยูไนเต็ดเล่นแค่เหมือนลุคชออ่ะตอนแมนยูเล่นหลังสามลุคชอเคยยืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายอ่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ลุคชอทำได้เพราะงั้นอย่ามองว่าวานบิดมันยืนได้ shape เดียวผู้เล่นแมนยูชุดนี้มีศักยภาพมากพอแต่ มองว่าโซชาไม่สามารถบอกได้ว่าลูกทีมต้องเล่นแบบไหนถ้าวางระบบอื่น
แต่ผมว่ากลางก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ดีถ้าสมมติว่าไปเล่นกลางมิดฟิลด์คู่อยู่ดีอะไรเงี้ย
มันต้องมีกลางที่ดีกว่านี้สักคนหนึ่งอ่ะสักคนหนึ่ง
อืม
กลางมันต้องเป็นกลางที่ครองได้เล่นได้ออกได้อย่างมาติด
<chuckles>
shape เนี่ยดี มาติดอะได้มาติดแต่มาติดต้อง
อืม อืม
คือเขาแก่เกินไปหน่อยอะแต่ทรงมาติดถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัย ที่ อยู่ที่ลิสบอนใช่ไหมหรือเปล่าหรือเอ้ยเบนฟิก้า
เบนฟิก้า
shape นั้นแหละโอ้โห นี่คือ
อืม
shape ที่ในฝันเลย เล่นแบบนั้นแล้วเห็นไหมเกมล่าสุดที่ส่งมาติดลงมา บอลที่แม็กโทมิเนกับเฟสทำไม่ได้คือบอลแทงแนวลึกบอลจ่ายแม่นๆเข้าไปสู่พื้นที่อันตรายอ่ะแต่มาติดทำได้ไง
เฟสนี่อย่าไป
นี่คือ shape ที่ต้องการ
เฟส เฟสนี่หาใจเพื่อนใกล้ๆให้แม่นก่อน <chuckles>
นี่คือ shape ที่ต้องการแต่มองว่า ด้วยสตาฟแมนยูแล้วก็กุนซือมันไม่สามารถทำให้เขาไม่ได้รู้จักแผนมากพอที่จะเปลี่ยนให้แมนยูเล่นแผนอื่นอ่ะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็คือแผนเดียว 4-4-2 โซชารู้จักอยู่แค่นั้นแต่ 4-4-2 มันไม่เหมาะกับฟุตบอล ของแมนยูไนเต็ดสมัยนี้แล้วไง
อืม
มันทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
มองแบบนั้นนะผมมองแบบนั้นนะ
ก็รอให้ตกผลึกไวๆหน่อยแล้วกัน <chuckles> แฟนๆหลายคนบ่นแล้วนะ เออ นะฮะ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID